ตอนหนาวใจฝ่อ เสียงแขก
ให้ต้นข้าว
กล่าวเชิญเจ้าบ่าวอยู่ต่อ แล้วแขก ก็ออดคอ ขอบคุณค่ะ ก็ออดตั้งแต่แล้ว อะไรนะคะ พี่ให้ อะไรนะ โหห้ามงอนนะคะเนี่ย พี่แมงกาบี้ให้ขนมหวานมานะคะ แต่หนูเชื่อว่ามันไม่เท่ากับความรักที่หนูให้พ่อแม่ไปหรอกค่ะ หนูหวานกว่าเยอะค่ะ <laughs> ขอบพระคุณมากเลย อันนี้เป็นขนมที่หนูชอบมาก
จริงเหรอ
มันมันชื่ออะไรนะ
ลูกชุบ
ลูกชุบนะคะใช่
ไม่รู้อ่ะ จริงเหรอเนี่ย
ฟังบทเพลงเร็วๆ คุณพ่อเต้นไหมคะ อยู่เต้นด้วยกันก่อนไหมคะ หนูจะได้ยังไม่รับ ให้คุณพ่อรอเต้นก่อน คุณพ่อบอกไม่ <laughs> ขอบพระคุณมาก